มี
อ๋อ
ค่ะ มีมาเยี่ยมอยู่
อ๋อยายอยู่คนเดียวเนาะ
ค่ะ
คนเดียวเหรอ
ไปเป็นไม่กี่
อ๋อ
ก็เนี่ยแกเกาะตามนี่แหละค่ะ
เดินไม่ได้เนาะ
ขาขาบวม
ยายบ้านนั้นก็บอกว่า ไม่เคยจะขึ้น
ค่ะ
กินน้ำยังไง
ก็บางทีก็ข้ามนะคะ
ลูกหลานไม่มี
แกแต่ก็ไม่มี แกไม่ได้ยิน
แสดงว่าเยี่ยวใส่บ้านเลย
ค่ะน่าจะใช่
ไม่ตาย
กินข้าวหรือยังยาย
เพราะว่าปกติบางทีหนูจะให้ลูกหนูเอาเนี่ยค่ะจากนี่ไป ไม่ดังตรงนะ ไม่ได้ยินหรอก
หุงแบบอันนี้เอาโอ้ยเก่งเลย จะกินหมากบ่ จะไปเอาหมากออก น้ำแกจะแกะได้มาได้
นม อันนี้ปลากระป๋องเด้อ
แล้วไปหุงข้าวไม่นอนี่ อืมยาย เดี๋ยวนะ
จะ
โอ้ยนอนจะอวยพรให้ อืม นะ
โดยเกิดเจียไอ้ใจ
อร่อย
จะได้ เออ
อืม
อันนี้อันนี้ปลากระป๋อง
สวนตัวเองเลยบอก
ค่ะ
โอ้โห
ปกติมันจะมีเงาะด้วยทีนี้ก็แต่ก่อนแต่ก่อนแกอยู่กับสามีใช่ไหมคะพออยู่กับสามีสามีเสีย เสียแต่ก่อนแกจะอยู่บ้านเป็นเป็นกระท่อมเป็นกระท่อมเล็กๆแล้วก็
เดี๋ยวพอก็
อบต กำนันแล้วก็พวกอสมเนี่ย เพิ่งมาทำบ้านหลังนี้ให้ ค่ะเพราะว่าแกเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำยากแล้วก็เดินคือเดินไม่สะดวกนะคะ ก็มาทำให้ได้ประมาณ สามสี่ปีได้เท่าที่หนูจำได้นะคะ ก็แกก็อยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะก็ตามสภาพนี่แหละค่ะ
อืม
บางวันก็กินข้าวบ้างไม่ได้กินบ้าง คนแก่หุงหาไม่ได้ บางทีก็มีเพื่อนบ้านเอามาให้บ้าง
ญาติพี่น้องมีไหมฮะ
ญาติพี่น้องก็อยู่ค่ะแต่ก็
เขา ได้ช่วยเหลืออะไรไหมดูแลไหม
ก็นานๆค่ะ
อืมแล้วทุกวันนี้ยายคุณอยู่ยังไงครับ
ก็อยู่นี่แหละค่ะอยู่คนเดียว อืม
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ปิดประตูอยู่ในห้องนี้ตลอด
ค่ะใช่
แล้วตอนนี้มีทางราชการคนอื่นเข้ามาช่วยบ้างไหมครับ
ก็มีอสมมีโรงพยาบาลขุนหาญเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยม ค่ะพวกอสมโรงพยาบาลขุนหาญแล้วก็พวกอบตกำนันก็คือเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืม
สาธารณสุข
ส่วนมากเขาจะเอาอะไรมาช่วยครับ
ก็มี พวกของอุปโภคบริโภคนี่แหละค่ะส่วนมากนะคะพวกนมพวกไข่พวกข้าวสาร ค่ะ
ตอนนาไปเล่นทาง
โอ้